อุ้ยทำไมนั่งอยู่ตรงนั้นเราจะโดนตีเหรอเมื่อกี้ โอ้จะโดนตี ดูแม่ก็นั่งเย็บให้เนี่ยนั่งเย็บตุ๊กตาให้เนี่ยน้องจะโดนตีโดนจะโดนพี่เมยตีเมื่อกี้
กลัวเมยเหรอกลัวเมยเมยมันเสียงดังเหรอมันจะได้เยอะ
เออ อืม
กลัวเมยเหรอ
กลัวเมยต้องนั่งตรงนั้นเลย เมยจะตีอ่ะ
เมยตีแสนดีเหรอ
ก็น้องดื้ออ่ะ
อย่าไปนะนั่งตรงเนี้ย
เออ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ที่เดิมเลย
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
ถ้าดื้อไม้นะ โดนเลย คอยเลยคอยอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องลงไปไหนเลย ไม่งั้นจะเจอไม้ ฟาดเข้าตรงไหนเนี่ยฟาดเข้าตรงไหน ฟาดเข้าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อย่างนี้เลยทำหลบดูขา
อืม
หลับตาหลับตา
ตรงนี้
แล้วตาปี
ปิ๊บ
ตรง นี้แล้วก็ตรง
อืม
นี้เลย ถ้าดื้อนะ เนี่ยย้างเลยย้างเรียกย้างย้างมือย้างมือ
อืม ง้าง
ง้าง
อืมนั่งอยู่ตรงนั้นเลยรอก่อน
ถ้าดื้อ
มองแม่
ต้องคอยหาใครช่วยไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยไม่มีใครช่วย
ขอร้องอย่าตีหนูเมื่อกี้
แม่กำลังเย็บอยู่แย่งอยู่นั่นน่ะกระโดดแย่งอยู่นั่นน่ะ
เอ๊ะ
ไหนพี่เมย์บอกเหตุผลทำไมถึงต้องโดนตี
ก็เย็บตุ๊กตาอยู่แล้วก็เอาไปเล่นปุยนุ่นหล่นเต็มพื้นและไปไหนไปไหนแสนจะไปไหน แสนคอยเลยนะ นะ แต่พี่เมย์จะตีแสนเลยนะ ให้ตีไหม คอยไหม คอยหรือเปล่า ฮะคอยไหม
อืม แน่นไปหมดเลย
อยู่บนนี้เลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จตัวยังไม่ทันแห้งเลยจะลงไปอีก
อืมตัวยังไม่ทันแห้งเลย เล่นอยู่นั่นน่ะ
คอยดูหูยังเปียกเลยนะหูเนี่ย
ไม่เช็ดไม่แห้ง
โดนแน่ไม่ต้องขอใครช่วย ไม่ต้องขอใครช่วย แต่พี่เมย์ตีแรงด้วย
นอนเลยนอนอย่างนี้นอนนอนยังไงล่ะดูตัวใหญ่กว่า
จะหัก
<laughs> ตัวใหญ่กว่าที่รอง
เก้าอี้จะหักแล้วไปไหน
นี่จะหักแล้วไปไหนล่ะ
แมงวันเนี่ยเจอแมลงวันเนี่ย
อ๋อกดแมงวัน
คู่อะไรกัน
หัวหลีกันเลย